นิดนึงใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรใช้2รุ่นเลยค่ะใช้ของ Samsung เครื่องหนึ่งแล้วก็เครื่องไลฟ์ก็ใช้ของ iPhone เลือกไม่ถูกใช้มัน2อันไปเลย iOS กับ Android มันความสะดวกสบายมันต่างกันชอบอันนี้ชอบความ Samsung เพราะว่ามันมีปากกามันดูเก๋ไก๋มันดูแบบ ดู feel นักธุรกิจนะขีดขีดเขียนเขียนมันก็ให้ feeling แบบ ซึ่งแบบของApple มันให้ไม่ได้มันไม่ให้ feeling แบบนี้ นะฮะ ก็ใช้อันนี้แต่ถ้าพูดถึงแบบ พิกเซลของกล้อง พิกเซลกล้องรูปที่แบบความละเอียดที่มันดี ยังไงก็รู้สึกว่าชอบ iPhone ต่อให้คนบอกว่ากล้อง iPhone มันแบบไม่สวย นะฮะ <laughs> วันนี้สวยมากอีกแล้วขอบคุณนะคะ เมื่อไหร่เราจะเจอกันอีกคะคนสวย เนี่ยฟังโกะใช่ไหมคะ ใช่ไหม ฟังโกะ น่ารักมากตัวจริงน่ารักมาก ก็เลยใช้สองอันไปเลย เพราะว่าดิฉันเป็นคนแบบต่อให้ถ่ายรูปถ่ายคลิปก็ต้องผ่านแอปหมายถึงต้องผ่านแอปหมายถึงว่าก็ต้องมาลงแอปเช่นจะมี Lightroom เหมยตูอะไรอย่างเงี้ยปรับความนวลความละมุนอะไรอย่างเงี้ย คิดถึงนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณฟังโกะนะคะขอบคุณมาก ติดตามอยู่นะคะ แอบส่องอยู่เสมอเสมอ <laughs> นะคะ แม่ส่วนสูงเท่าไหร่คะหุ่นสวยมากถ้าใส่รองเท้าขึ้น180นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่รองเท้าก็178แล้วอะ ไม่ใส่รองเท้า178ค่ะ ถ้าใส่รองเท้าด้วย180อย่าลืมกดตะกร้านะคะ เดี๋ยวจะนึกว่าเอ๊ะมาเมาส์อะไรขายอะไรก็ขายน้ำพริกนะคะiPhone ไม่สวยจริง Oppo รูปสวยนั่นแหละมันแล้วแต่ฟังก์ชันเนี่ยเขาไม่อยากเคลมว่า แบรนด์ไหนดีกว่าแบรนด์ไหนนะคะแต่มันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์การใช้งานบางคนเขาเป็นผู้หญิงเขาใส่ละมุนเขาต้องการแบบกล้องที่แบบมันเป็นระบบแบบ JPEG ก็คือแบบมันพร้อมใช้เลยถ่ายออกมาแล้วมันสวยเลยไม่ต้องแต่งมากบางคนเขาเข้าแอปไม่เป็นเขาก็จะแบบต้องการกล้องแบบ feel แบบถ่ายแล้วสวยเลย Oppo Samsung ก็จะตอบโจทย์แต่ iPhone มันจะเหมาะสำหรับคนที่แบบ เล่นแอปเก่งเข้าแอปเป็นต้องการแบบไฟล์ดิบๆไฟล์ใหญ่ๆ ไฟล์รูปที่มันแบบคมชัดก็ iPhone ถ่ายให้มันดูแบบ รูปไม่สวยอ่ะรูปหลังกล้องไม่สวยแต่สามารถไปปรับแสงดึงแสงได้แล้วไฟล์ไม่แตกไฟล์ยังแบบแจ๋วอยู่ก็ต้องยอมรับว่า iPhone เลิศ ก็นี่แหละ มันแล้วแต่ไลฟ์สไตล์การใช้งานดิฉันเลือกไม่ได้ดิฉันก็เลยใช้มัน2รุ่นไปเลยเนี่ยมันเก๋นะมันแบบ เนี่ยใส่ปากกาได้แล้วก็ตัวจริงมันบางนะคะทุกคนไม่ได้ค่าจ้างไม่ได้ค่ารีวิวแต่รู้สึกว่ามันใช้ดีแล้วก็ใช้2เครื่องเลย นี่เห็นไหม สีเขียว นี่สีเขียวบาง บางเฉียบ เก๋นะ เวลาหยิบขึ้นมาใส่ดูกิ๊บเก๋ยูเรเนียนมอ แล้วก็ใส่เคสเข้าไป ดูไลน์แล้วกดตะกร้าได้นะโฆษณาต้องเข้าแล้ว <laughs> นี่เป็นเงินที่ซื้อเองนะแต่ว่าใช้วิธีการก็คือแบบเอาเครื่องเก่าอะไป turn เขามีรับ turn เครื่องด้วยนะแล้วก็ได้เครื่องในราคาที่มันเป็นเกรด A ก็คือได้เต็มจำนวนเลย เพราะว่าสภาพเครื่องดีมาก นะคะ ก็เท่ากับซื้อเครื่องใหม่ในราคาแบบ 20,000 นิดๆจากปกติต้องจ่ายถึง 40,000 นะคะแต่ว่าถ้าเราเป็นสายคอนเทนต์เราทำงานที่แบบโอ๊ยต้มหูหลุดเราเป็นสายคอนเทนต์เราทำงานที่แบบ มันแบบ หนีเรื่องของแบบโซเชียลไม่ได้อะมันจำเป็นต้องมีค่ะมันเป็นของต้องมี ถ่ายงานถ่ายรูปถ่ายอะไรอ่ะขายของดิฉันไม่คนละเอียดนะ ลูกน้องดิฉันนะมันจะบ่นเลยมันบอกว่าบอสคะหนูขายของอ่ะหนูไม่กลัวนะให้หนูนั่งขายของให้หนูเอาทุเรียนชั่งหนูอะไรอ่ะหนูได้หมด แต่ที่หนูกลัวก็คือถ่ายรูป เพราะว่านางถ่ายรูปไม่เป็นการถ่ายรูปเพื่อจะถ้าคุณจะเป็นแม่ค้าคุณจะขายของออนไลน์ คุณต้องถ่ายรูปเป็น คุณต้องถ่ายรูปเป็นคุณต้องขายงานได้ถ่ายรูปได้ขายงานได้ ถ่ายออกมาเช่นถ่ายของกินอย่างเงี้ยคุณขายทุเรียนคุณต้องถ่ายทุเรียนยังไงให้มันดูน่าทาน ขายออกมาแล้วแบบลูกค้าเห็น สินค้าคุณแล้วเขาอยากซื้อมันดูสวยดูสะอาด ดูน่ากิน จัดวางพ็อปอะไรยังไงอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นเรื่องการตลาดนะฮะ ไม่ใช่แบบถ่ายยังไงก็ได้ดิฉันชอบเห็นคนดิฉันเกลียดนะดิฉันเกลียดดิฉันไม่รู้นะดิฉันไม่ได้อคติแต่ดิฉันเกลียดคนเวลาถ่ายรูปแล้วชอบแบบเนี้ย มึงเหมือนไม่เต็มใจถ่ายอ่ะมึงถ่ายรูปแต่มึงอย่างเงี้ยเนี่ยมึงกดอย่างเงี้ยแล้วรูปมันจะไปสวยยังไงสั่นก็สั่น มึงจะไปสวยยังไงแค่มึงตั้งท่ามากูก็รู้แล้วว่ารูปออกมามันไม่สวย ทำไมมึงไม่จับดีๆให้มันตรงๆนิ่งๆแล้วมึงกดค่อยๆกดไม่ใช่ด้วยวิธีการอย่างนี้จิ้มอย่างนี้ มึงเหมือนแบบมึงถ่ายแบบถ่ายไปทีอย่างเงี้ย ไม่สวย และถ่ายรูปชอบถ่ายอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถ่ายอย่างนี้ อย่างนี้ไม่สวย ฉากหลังล้มและเนรนาดมันจะเอาอะไรไปสวย มึงถ่ายมึงต้องดูแบบ feeling ฉากหลังตรงไหมมึงจะเอาอะไรถ่ายคนถ่ายภาพคนถ่ายภาพบรรยากาศมันไม่เหมือนกัน ถ้ามึงถ่ายภาพคนหมวดบุคคลนั่นแสดงว่ามึงไม่ได้เน้นวิวมึงเน้นคนสวยๆมึงก็เลือกหมวดสตูหมวดอะไรมึงก็ถ่ายไปเบลอหลังไปซึ่งเดี๋ยวนี้กล้องมันทำงานมันทำได้ดีมาก เบลอหลังก็คือเบลอสุดๆเลยแต่เวลามึง feel มึงไปเที่ยวมึงอยากให้เห็นแบบ บรรยากาศด้วยอะไรด้วยเห็นวิวทิวทัศน์รอบข้าง ก็ถ่ายไป นะคะ ไม่เหมือนกัน นี่ให้เทคนิคการถ่ายรูปคุณจะเห็นว่ารูปดิฉันแต่ละรูปก็คือ เป๊ะมาก รูปถ้าจะลงนะต้องเป๊ะแล้วต้องรู้ว่าถ่ายเอาอะไร ถ่ายเอาอะไรคะชัยชาญชัยชาญถ่ายรูปอาจารย์รูปนี้ชัยชาญจะถ่ายเอาอะไรถ่ายเอาอาจารย์ถ่ายครึ่งตัวคือครึ่งตัวเลยครึ่งตัวคือ เห็นแบบขาอ่อนขึ้นมานี่ได้ครึ่งตัวแต่ครึ่งตัวไม่ใช่แบบเห็นขาข้างล่างแต่ขาขาดขาหาย ไม่ได้ค่ะ เนี่ยเหมือนถ่ายอย่างนี้ถ่ายคนอย่างนี้ก็จะต้องแบบนี้ ถ่ายคนเน้นคนสวยๆถ่ายเต็มตัว ถ่ายยังไงฉากหลังตรงไหม มีอะไรบังอยู่ตรงหัวไหมอะไรไหม ถ่าย feeling อะไรอ่ะ feel เดินให้ดูเหมือนแบบธรรมชาตินิดนึงให้มันดูแบบเหมือนเรากำลังก้าวขาเดินออกมาให้มันดูแบบขาไหนขาไหนควรอยู่ข้างหน้า ให้มันดูแบบเป็นธรรมชาติก้าวขามา ให้มันอยู่แบบ feeling อย่างเงี้ย ซึ่งแต่ละรูปมันจะไม่เหมือนกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีไหนมาสวัสดีคนหนึ่งสวัสดีคนดู <laughs> ทำไมเธอหน้าเล็กทำไมเธอหน้าเล็กจัง
หน้าเรียวอยู่แล้ว
ทาอะไรมาหน้าขาวจัง
ทาครีมกันแดด
โอเค รอกินข้าว
ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs>
อดเจอไอ้นาเสือแล้ว
ก็เขาบอกให้เธอเดี๋ยวกางเกงคุณมาก
ใช่พี่ใส่ได้ไหม
ไม่ได้ในว่าตัวเองใส่สวยว่า
จริงเหรอ
ขายต่อซื้อมา1,500แพงมากตัวนี้
ซื้อต่อ50
กางเกงเสื้อด้วยอ่ะ
ใช่
เสื้อใคร
เสื้อ XL เนี่ย
ไม่เสื้อใครตอบสั้นๆพอ
เสื้อ ไม่รู้
เสื้อขาวกางเกงเขากางเกงในด้วยไหนดูก่อน
มั่วกางเกงในของฟอร์ด
โอเค <laughs> แล้วล่าสุดก็คือแฟนเอาเสื้อผ้าที่ฉันไปใส่หมดเลย <laughs> แล้วที่ขนไปก่อนหน้านี้อีกในตู้อีก
ที่ขนไปก่อนเอามา3ตัว 3-4 ตัว
เออราคาแบบเหมาๆแล้วกันเนี่ยมี FC บอกว่าเอาราคาเหมาไป โอเคไหมเอาราคาเหมาไปโอเคป่ะ ยิ้มหน่อยเดี๋ยวเผื่อมีคนแคป
เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าฟอร์ดทำไมผอมจังจริงๆเป็นเพราะกล้อง
<laughs> ไปชอบมาโป๊ะ เมื่อวานก็ไปคอมเมนต์ในเฟซว่า อะไรนะไปคอมเมนต์ในเฟซว่าเนียนจัง
เนียนกริบ
มีคนบอกฟอร์ดหน้าเรียว มันคือฟิลเตอร์ค่ะทุกคน สวยขึ้นนะคะขอบคุณค่ะพี่แป้งไปซื้อข้าวให้แล้วเดี๋ยวทานข้าว
เห็นเตารีดไหมครับ
เดี๋ยวตอนเธอทานข้าวเขาจะเข้าไปอาบน้ำ
อ้าวทำไมอ่ะแต่งใหม่เหรอ
มันไม่ไหวแล้วตั้งแต่เช้ามันไหวเหรอมันไม่ไหว มันไม่ไหวนะที่รัก
เตารีดอยู่ไหนอ่ะเตารีดไม่เจอ
แต่งใหม่เถอะ <coughs> ชอบเสียงหัวเราะมากขอบคุณค่ะ เตารีดเหรอใช้เก็บไปหรือเปล่า แล้วเขาบอกให้ลองทานคอลลาเจนเขาว่าไม่ลองทานอ่ะ ลองทานปะจะได้รู้ว่ามันแบบ feeling รสชาติอะไรยังไงบ้างของลูกค้า เฮ้ยแต่เธอใส่สวยว่าตัวเล็กมากเลยกางเกงสวยมาก เขาเห็นเขาซื้อเลยนะแล้วเขานึกว่าเขาใส่ได้เอวใส่ไม่ได้ ว่าจะมาวิ่งเพื่อให้เอวมันใส่ได้อะ
ยากยาก
ฮะ
ยาก
ใส่เสื้อผ้าด้วยกันจะได้ไม่เสียเงินซื้อบ่อยๆไม่จริงค่ะ ไม่จริง
ก็ซื้อบ่อยอยู่ดี
เมื่อวานไปจอดแฟร์แดนเนรมิตนางก็ได้มากี่ชุด เธอซื้อมาเท่าไหร่
หมด900อ่ะเมื่อวาน
900 900ใครจ่ายตังค์
พี่แป้ง
โอเค